เทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ด นักชกอเมริกัน สถิติการชกชนะ 40 ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร แชมป์โลก 4 สถาบันรุ่น 147 ปอนด์ ประกาศจะกระโดดข้าม 3 รุ่นไปชิงแชมป์โลกรุ่น 168 ปอนด์ โดยจะพบผู้ชนะระหว่างซาอูล อัลวาเรซ คาเนโล สถิติการชก ชนะ 59 ไฟต์ แพ้ 2 เสมอ 2 น็อก 39 ที่จะชกกับเจอร์แมน ชาโล สถิติการชก ชนะ 35 ไฟต์ เสมอ 1 แพ้ 1 ทีเคโอ 19 ไฟต์ ที่จะชกกันในวันที่ 30 กันยายนนี้ ครอฟอร์ดบอกว่าตนอยากจะชกกับคาเนโล แต่คาเนโลไม่ยอมลดลงมาชกต่ำกว่า 168 ปอนด์ จึงมีทางเดียวก็คือข้ามรุ่นไปหาและบอกว่าพร้อมชกเดี๋ยวนี้เลย บางคนอาจจะบอกว่าตนเสียเปรียบมากที่ต้องทำน้ำหนักขึ้นไปถึง 3 รุ่น แต่ตนคิดว่ามันขึ้นกับทักษะฝีมือการชก ตนมั่นใจว่าด้วยพลังหมัดและทักษะการชกของตน จะสามารถเอาชนะคาเนโลได้